สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับทักษะคณิตศาสตร์นะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยครูชัชชมทรัพย์สินหรือครูอ้อยค่ะลูก วันนี้นะคะคุณครูก็มีเกมทางทักษะคณิตศาสตร์มาให้นักเรียนลองเล่นกันนะคะ ชื่อเกมว่าเลือกตัวเลขออก นักเรียนสังเกตนะคะในก้อนเมฆมีเลขอยู่จำนวนหนึ่งที่ไม่สามารถใช้ตัวเลขในก้อนเดียวกันหารได้ลงตัว นักเรียนลองพิจารณาดูสิคะว่าตัวเลขที่กำหนดมาให้ในก้อนเมฆนี้มีจำนวนใดบ้างคะที่ไม่สามารถใช้ตัวเลขในก้อนเมฆเดียวกันนี้หารได้ลงตัว พิจารณาทีละตัวเลยนะคะลูก สังเกตง่ายๆเลยค่ะลูก นักเรียนคิดว่าเป็นตัวเลขใดคะ มาดูเฉลยก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟัง ตัวเลขนั้นก็คือตัวเลข 6 ค่ะซึ่งไม่สามารถหารตัวเลขที่อยู่ในก้อนเมฆเดียวกันได้ลงตัว มาดูสิคะว่าทำไมถึงเป็นเลข 6 นักเรียนสังเกตตั้งแต่ตัวเลขที่น้อยที่สุดในจำนวนในก้อนเมฆนั่นก็คือเลขอะไรคะลูกเลข 4 ใช่ไหมคะ เราก็ท่องสูตรคูณแม่ 4 ได้เลย4คูณ2ได้ 8 เราหารได้ลงตัว4คูณ3เท่ากับ12หารได้ลงตัวเห็นไหมคะ4คูณ4เท่ากับ16 4คูณ5เท่ากับ20 4คูณ6เท่ากับ24 4คูณ7เท่ากับ28 4คูณ8เท่ากับ32 4คูณ9เท่ากับ36และสุดท้ายคือ4คูณ10ได้เท่ากับ40เพราะฉะนั้นเลข6เนี่ยแม่ 4ไม่สามารถหารได้ลงตัวนั่นเองค่ะลูก ต่อไปนะคะวันนี้เราจะมาทำนะคะแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ที่หน้า68ค่ะลูกให้นักเรียนเปิดตามไปดูเลยค่ะลูก ในหน้า68นะคะ เราจะมาทำที่ข้อ3ใหญ่ กำหนดโจทย์ให้คือ 35,100 หารด้วย78 โจทย์นะคะต้องการทราบอยู่ทั้งหมด3ข้อนะคะเริ่มจากข้อที่1เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบโดยประมาณ เรามาเริ่มจากข้อแรกกันเลยนะคะลูก 35,100 เราจะประมาณค่าใกล้เคียงเต็มหมื่น หลักหมื่นที่เราต้องการประมาณคือเลข3หลักที่อยู่ติดกันทางขวาเป็นหลักพันและเป็นเลข5เลข5นะคะอยู่ในเกณฑ์กึ่งกลางพอดี ตามกำหนดก็คือต้อง ประมาณโดยการเพิ่มขึ้นนะคะเราก็จะได้ค่าประมาณเป็น 40,000 ส่วน 78 ค่ะประมาณค่าใกล้เคียงเต็ม 10 หลัก 10 คือเลข 7 หลักที่อยู่ติดกันทางขวาเป็นหลักหน่วยและเป็นเลข 8 เลข 8 เกินเลข 5 ปัดขึ้นก็จะได้เป็น 80 ค่าประมาณของเราก็จะเป็น 40,000 หารด้วย 80 หรือนะคะให้นักเรียนดูว่าเราประมาณที่ตัวหารคือ 78 ประมาณค่าใกล้เคียงเต็ม 10 เราได้ 80 เราก็มาดูว่า 80 คูณกับจำนวนใดนะคะที่เราจะปรับจาก 35,100 แล้วสามารถหารได้ลงตัวง่ายๆนั่นก็คือ8คูณ5ได้เท่ากับ 40 ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจึงเปลี่ยนเป็น 40,000 หาร 80 เป็นวิธีการคิดอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่เราหารเราจะตัด0 1ตัวออกเราก็จะเหลือตัวตั้งเท่ากับ 4,000 หารด้วย 8 8 นะคะคูณ 5 ได้เท่ากับ 40 มี0อีก 2 ตัวคำตอบของเราก็จะเป็น 500 ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะให้เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบที่แท้จริง เราก็นำ 35,100 หารด้วย 78 เลยนะคะเรามาดูการหาร อันดับแรกนะคะเราก็นำ 35,100 ตั้ง แล้วก็หารด้วย 78 หารไม่ได้ใส่0นะคะหาร 35 ก็ยังไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวตั้งของเราก็จะเป็น 351 เราลองคูณด้วย 4 นะคะ 78 คูณ 4 8 คูณ 4 เท่ากับ 32 ใส่ 2 ทด 3 7 คูณ 4 เท่ากับ 28 ทดอีก 3 เป็น 31 เราได้ 4 ครั้งคือ 312 11 ลบ 2 เหลือ 9 ตรงนี้เราเหลือ 4 4 ลบ 1 เหลือ 3 เลื่อน 0 ลงมา เราจากคูณ 4 เราลองคูณด้วย 5 ดูนะคะ8 คูณ 5 เท่ากับ 40 ใส่ 0 ทด 4 5 คูณ 7 เท่ากับ 35 ทดอีก 4 เป็น 39 ดังนั้นได้ 5 ครั้ง เท่ากับ 390 78 หาร 0 ได้ 0 เพราะฉะนั้นคำตอบนะคะ คำตอบที่แท้จริงของเรา 35,100 หาร 78 จะได้คำตอบเท่ากับ 450 ข้อ 3 ค่ะ เขาให้ใช้ สัญลักษณ์แสดงการ หาค่าประมาณของคำตอบ เราก็ต้องนำคำตอบที่แท้จริงขึ้นก่อนก็จะเป็น 450 มีค่าประมาณ 500 ค่ะ ข้อ 4 โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เป้าหมายให้นักเรียนอ่านหนังสือได้ 5,120 หน้าในเวลา 1 สัปดาห์ มีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม 32 คน นักเรียนต้องอ่านหนังสือให้ได้จำนวนหน้าเท่าๆกันคนละกี่หน้าจึงจะได้ตามเป้าหมาย ข้อ 1 ให้เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบโดยประมาณ นักเรียนดูนะคะ จากข้อนี้เราจะใช้จำนวนเพียง 2 จำนวนเท่านั้นนะคะ เพื่อหาคำตอบ นั่นก็คือ 5,120 กับ 32 นะคะ ส่วนในเวลา 1 สัปดาห์นี้ไม่เกี่ยวนะคะลูก อันดับแรกค่ะ ให้เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบโดยประมาณ 5,120 เราจะประมาณค่าใกล้เคียงเต็มร้อยนะคะ หลักร้อยคือเลข 1 หลักที่อยู่ติดกันทางขวามือเป็นเลข 2 เลข 2 ไม่ถึง 5 ปัดทิ้ง เราก็จะได้ค่าประมาณเป็น 5,100 ส่วน 32 ประมาณใกล้เคียงเต็ม 10 หลัก 10 คือเลข 3 หลักที่อยู่ติดกันทางขวามือเป็นหลักหน่วยเป็นเลข 2 ไม่ถึง 5 นะคะ เราปัดทิ้งก็จะได้เท่ากับ 30 เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์โดยประมาณของเราก็คือ 5,100 หารด้วย 30 ค่ะ เราก็จะมาหาคำตอบโดยการตัดศูนย์ออกนะคะ 510 หารด้วย 3 3 1 3 5 ลบ 3 เหลือ 2 เลื่อน 1 ลงมา 3 คูณ 7 เท่ากับ 21 เหลือ 0 3 หาร 0 ได้ 0 เราก็จะได้ค่าประมาณคือ 170 เวลาตอบนะคะ ต้องตอบด้วยว่านักเรียนต้องอ่านหนังสือให้ได้คนละประมาณ 170 หน้า ต่อไปเป็นประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบที่แท้จริง เราก็นำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาเขียนต่อได้เลยนะคะ คราวนี้ 5,120 หารด้วย 32 นะคะ ได้ทั้งหมดคือ 1 ครั้ง 32 11 ลบ 2 เหลือ 9 ตรงนี้จะเหลือ 4 4 ลบ 3 เหลือ 1 เลื่อน 2 ลงมานะคะ 6 ครั้ง 6 คูณ 2 ได้ 12 ใส่ 2 ทด 1 6 คูณ 3 เท่ากับ 18 ทดอีก 1 เป็น 19 เหลือ 0 32 หาร 0 ได้ 0 เราก็ได้คำตอบที่แท้จริงคือ 160 นักเรียนต้องอ่านหนังสือให้ได้คนละ 160 หน้าเท่าๆกัน ต่อไปใช้เครื่องหมายนะคะ แสดงค่าประมาณ เราก็นำคำตอบที่แท้จริงประมาณกับคำตอบโดยประมาณ ก็จะได้เป็น 160 มีค่าประมาณ 170 ค่ะ ต่อไปนะคะวันนี้เราจะมาทำต่อในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ที่หน้า 70 เป็นการแสดงวิธีทำคุณครูจะขึ้นเป็นสไลด์ทีละข้อนะคะลูก โดยเราจะเริ่มจากข้อที่ 1 เลยค่ะ ข้อ 2 ใหญ่นะคะคำสั่งคือให้แสดงวิธีทำเริ่มกันที่ข้อที่ 1 การจัดการแสดงในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬามีผู้ร่วมแสดง 1,500 คน ในการแสดงมีการจับมือกันเป็นรูปวงกลมวงละ 60 คน ผู้ร่วมแสดงจับมือกันได้กี่วง เราจะมาแสดงวิธีทำกันเป็นลักษณะของแนวนอนนะคะลูก โดยเริ่มจากการจัดการแสดงพิธีเปิดการแข่งขันกีฬามีผู้ร่วมแสดง 1,500 คน การแสดงนะคะมีการจับมือกันเป็นรูปวงกลมวงละ 60 คน ผู้ร่วมแสดงจับมือกันได้ทั้งหมดกี่วง เราก็จะนำนะคะ 1,500 หารด้วย 60 ค่ะ อันดับแรกนะคะเราสามารถตัดศูนย์ออกได้นะคะ ข้างละ 1 ตัว ตัวตั้งของเราก็จะเหลือเป็น 150 ตัวหารของเราก็จะเป็น 6 เราก็นำ 150 ตั้งหารด้วย 6 6 คูณ 2 เท่ากับ 12 5 ลบ 2 เหลือ 3 เลื่อน 0 ลงมา 6 คูณ 5 ได้เท่ากับ 30 ดังนั้นนะคะผู้ร่วมแสดงจับมือกันได้คือ 25 วงค่ะ ก่อนที่เราจะไปตอบนะคะเราก็ไปตรวจคำตอบกันก่อน เป็นการหารแบบลงตัว เพราะฉะนั้นวิธีการตรวจคำตอบ เราก็จะใช้ผลหารนะคะ คูณด้วยตัวหารคือ 60 เราเยื้องศูนย์ออกไปได้เลยนะคะลูก 5 คูณ 6 ได้เท่ากับ 30 ใส่ 0 ทด 3 6 คูณ 2 เท่ากับ 12 ทดอีก 3 เป็น 15 คำตอบที่เราหารได้นะคะตรงกับตัวตั้งพอดี เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลยนะคะว่าผู้ร่วมแสดงจับมือกันได้ 25 วงค่ะ ต่อกันที่ข้อ 2 นะคะ ร้านอาหารริมทะเลให้เช่าเตียงผ้าใบ โดยคิดค่าเช่าคนละ 30 บาทต่อ 1 เตียง ได้เงิน 17,100 บาท มีผู้เช่าเตียงกี่คน ในข้อนี้นะคะ โจทย์นำจำนวนน้อยเป็นตัวตั้งขึ้นมาก่อน แต่เวลาที่เราทำเราไม่สามารถที่จะใช้ตัวน้อยหารตัวมากได้ เราก็ต้องสลับที่นะคะ เราจะนำร้านอาหารริมทะเลนะคะ ให้เช่าเตียงผ้าใบได้เงิน 17,100 บาทเป็นตัวตั้ง โดยคิดค่าเช่าคนละ 30 บาทต่อเตียง มีผู้เช่าเตียงก็คือนำ 17,100 หารด้วย 30 อันดับแรกนะคะ เราจะตัดศูนย์ออกก่อน ตัวตั้งของเรานะคะ ก็จะเหลือเป็น 1,710 หารด้วย 3 3 คูณ 5 เท่ากับ 15 7 ลบ 5 เหลือ 2 เลื่อน 1 นะคะ 3 คูณ 7 เท่ากับ 21 เหลือ 0 3 หาร 0 ได้ 0 เราก็จะได้ผู้เช่าเตียงทั้งหมดคือ 570 คน แต่ก่อนที่เราจะไปตอบเราก็มาตรวจคำตอบกันก่อนนะคะ นำ 570 คูณด้วย 30 0 3 คูณ 0 ได้ 0 3 คูณ 7 เท่ากับ 21 ใส่ 1 ทด 2 3 คูณ 5 เท่ากับ 15 ทดอีก 2 เป็น 17 ได้คำตอบตรงกับตัวตั้งสรุป มีผู้เช่าเตียง 570 คนค่ะ ข้อ 3 นะคะ โรงทานนำไข่ไก่จำนวน 12,000 ฟอง มาทำไข่พะโล้แจกให้ประชาชนรับประทานฟรี โดยใช้ไข่ไก่หม้อละ 99 ฟอง โรงทานทำไข่พะโล้ได้กี่หม้อและเหลือไข่ไก่กี่ฟอง อันดับแรกนะคะ โรงทานนำไข่ไก่มาทำไข่พะโล้จำนวน 12,000 ฟอง โดยใช้ไข่ไก่หม้อละ 99 ฟอง โรงทานทำไข่พะโล้ได้นำ 12,000 หารด้วย 99 เราก็มาตั้งหาคำตอบด้านนอกนะคะลูก 99 นะคะ หารได้ 1 ครั้ง ตรงนี้เป็น 10 นะคะลูก ตรงนี้เป็น 1 ถูกไหมคะ อันนี้เหลือ 0 ตรงนี้เป็น 11 10 ลบ 9 เหลือ 1 11 ลบ 9 เหลือ 2 นะคะ เราเลื่อน 0 ลงมา ได้ 2 ครั้ง 9 คูณ 2 เท่ากับ 18 ใส่ 8 ทด 1 9 คูณ 2 เท่ากับ 18 ทดอีก 1 เป็น 19 ตรงนี้เป็น 10 ตรงนี้เป็น 0 เลื่อนไปอีกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 1 ตรงนี้เป็น 10 10 ลบ 8 เหลือ 2 10 ลบ 9 เหลือ 1 เลื่อน 0 ลงมานะคะ ก็ได้ 1 ครั้ง เท่ากับ 99 อันนี้เป็น 10 นี่เป็น 1 อันนี้เป็น 0 นี่เป็น 11 10 ลบ 9 เหลือ 1 11 ลบ 9 เหลือ 2 21 มีค่าน้อยกว่า 99 จึงเป็นอะไรคะลูก เป็นเศษ ดังนั้นนะคะโรงทานทำไข่พะโล้ได้ 121 หม้อ และเหลือไข่ไก่ 21 ฟอง ก่อนจะตอบเราไปตรวจคำตอบกันได้เลยนะคะลูก โดยการนำ 121 คูณด้วย 99 9 คูณ 1 ได้ 9 9 คูณ 2 เป็น 18 ใส่ 8 ทด 1 9 คูณ 1 ได้ 9 ทดอีก 1 เป็น 10 ใส่ 0 ยึดตำแหน่ง 9 คูณ 1 ได้ 9 9 คูณ 2 เป็น 18 ใส่ 8 ทด 1 9 คูณ 1 ได้ 9 ทดอีก 1 เป็น 10 9 บวก 0 ได้ 9 8 บวก 9 เป็น 17 ใส่ 7 ทด 1 8 บวก 0 ได้ 8 ทดอีก 1 เป็น 9 1 บวก 0 ได้ 1 1 ไม่มีตัวบวกเลื่อนลงมา เราก็จะได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เราต้องมาบวกเพิ่ม กับ 21 คือเศษ 9 บวก 1 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 7 บวก 2 เป็น 9 ทดอีก 1 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 9 ไม่มีตัวบวก มีตัวทดอีก 1 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 1 ไม่มีตัวบวก มีตัวทดอีก 1 รวมเป็น 2 1 ไม่มีตัวบวกเลื่อนลงมา สรุปนะคะ เราได้คำตอบที่ถูกต้องคือ โรงทานทำไข่พะโล้ได้ 121 หม้อ และเหลือไข่ไก่ 21 ฟองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบ ทักษะคณิตศาสตร์ ในเรื่องของการแสดงวิธีทำนะคะ หน่วยที่ 5 เรื่องของการหารเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะลูก บ๊ายบายค่ะ